เอาละครับตอนนี้เดินทางมาถึงคู่เอกของเราในค่ำคืนนี้นะครับ
มันบ่เกี่ยวกันเจ้าจะบอกขึ้นมา
มุมแดงนะครับ คิงสตาร์เพชรพญาไท
เจ้าร้องผมสองหนึ่งใส่ ผมบ่ทันได้ไป500 ผมบ่ขึ้นไปแล้ว
ส่วนมุมน้ำเงิน เพชรอุบลส.เทียนชัย
เจ้าก็อันผู้นั้นก็ทอนของเจ้า
ผู้นั้นข่อยจ่ายเงินสดไปเลยมากกว่า200
แต่ตะโยนี่แตก
แตก
ตะโยนี่แตก โยแตกก็ถามตะโยแน่เจ้าตะโยแตกเอา
ตอนนี้หลากหลายตัวมวยหลากหลายโปรโมเตอร์ โอ้โหนะครับเดินทางเข้าสู่อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีของเรากันอย่างเนืองแน่นนะครับ
ลงมาหาไฟนี่ไฟจะคุยสุดตะโก้ย
ขอบคุณนะครับ ในนามโปรเตอร์จัดการแข่งขันอย่างถาวรจากขอนแก่น
ข่อยให้เจ้าแล้วเทียนหนึ่ง500เจ้าบ่ทอนข่อยแม่ ลงมาพี่
นี่เฮาลงคนละร้อยแต่เรื่องของเจ้าต่างหากคนที่จ่ายเจ้าอยู่นี่ นี่เลยเหลือ300เงิน500เลยเหลือ30ว่าที่แรกเฮาคนละร้อยกินน้ำกัน
ร้อย เราก็ต้องไปผู้นั้นเจ้าร้องผมข่อยร้อย
ผู้นั้นบ่เกี่ยว
ข่อยต่อสองคนละร้อยมากับเจ้าเจ้าร้องข่อย
ข่อยบ่เกี่ยวกับผู้อื่นข่อยเกี่ยวกับเจ้าเท่านั้นเจ้ายังบ่ทอนไม่ข่อยตอนนี้ ข่อยว่าในเงินทอนข่อยว่า400อยู่นี่บ่เจ้า
ดูนะครับ คู่เอกคู่สุดท้ายในรายการของเราวันนี้
แล้วได้คนละร้อย
คนไหนนะครับจะรับชัยกลับบ้านไป
ข่อยบ่เจ้าพี่ข่อยทอนแต่เจ้าไปหา
เอาไอ้เพิ่นนี่เงิน500ทั้งหมดให้เพิ่นจ่ายมาไหม นี่นะเงิน500
ขอบคุณนะครับแฟนหมัดมวยของเราวันนี้
ก็น้ำกันเฮาน้ำกัน 32น้อง32เฮาน้ำกัน
ใครจะกระเป๋าตุงใครจะกระเป๋าแฟบกลับบ้านวันนี้
ยังว่ากินน้ำกันยังว่าเนี่ย
คู่นี้อย่างที่ท่านผอ.บุญยงพูด ถ้าท่านอยู่ในพันอยู่ในเดือนบวกก็
เสียสอง
จะหยุดก็ได้นะครับเอาพี่หนมแดงว่าไง
คนละร้อย กัน
ใส่หัวแล้ว ยกที่หนึ่งนะครับคู่เอกของเราในค่ำคืนนี้ ส่วนเพียงคารมหนองกรุงศรีนี่บอกว่าบายบายหมดเงินแล้ว ยกแรกนะครับ มุมแดงคิงสตาร์เพชรพญาไท มุมน้ำเงินเพชรอุบล ส.เทียนชัย ทางบนเวทีมงคลสุรเสน ให้คะแนนทั้งสามท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นสมัครสุทธิสารธีรพลรวิวรรณและชัดชัย ศรีสุรกุล
ให้ผมทอน ผมเดียว
นี่ก็อีกหนึ่งท่านที่รูปหล่อจากร้อยเอ็ดห่วยคนร้อยเอ็ดเป็นคนละรอตัวนี้ อย่างท่านผอ.บุญยงเหมือนผอ.บุญยงเลย ยกแรกนะครับยกกันกลางเวทีคู่นี้
โอ้ยมันบ่ได้ครับ
สิงห์สตาร์ หม่อมสองนะครับประมาณนี้นะครับถ้าย้อนไปฉายาอย่างนี้ก็เป็นคิงสตาร์
บ่ได้เลยเราไป
เพชรพญาไท
ขาดที่ร้อย
ส่วนเพชรอุบลนี่โกรกสีผมสีทองนะครับ
ไม่ร้องก็บอกว่าจักบาท
ไปว่าเจ้า
สายสกัดไว้ก่อนดูขวาขึ้นบนของคิงสตาร์
ลองดูว่าเป็นตัวไหนนะเขาไม่ต้องตัวนี้
พยายามสร้างหาจังหวะด้วยกันทั้งสองฝั่ง
แต่ตัวสองหนึ่งคือกัน
ยึกยักยึกยักเดินเข้าไปสำหรับกิงตา
แต่ตัวน้ำกันตัว
วางซ้ายยังไม่โดน
ห้องตัวน้ำกันตัวเลย
ตอนไหนร่องรอยอยู่นี่
เข้ามาเป็นเพชรอุบลเดินเข้าไป
ตัวสองคือกันตัวเหรอ
เจ้าที่เป็นผู้ต้อน
ก็กินน้ำนั่นไม่ว่าตัวน้ำตัวน้ำ
นะครับ คู่นี้คู่เอกถือได้ว่าประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงนะครับ
เออบอกกับตัวน้ำกันไปแล้วว่า
การเดินเข้าไปหมดยกที่หนึ่ง
เนี่ย
ก็ฝากไปด้วยนะครับรายการมวยดีๆนะครับวันที่ 8 มิถุนายนคำนะครับท่านรองศักดิ์สิทธิ์วรรณพุทธท่านรองฉัตรชัยศรีโบราณนะครับขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านด้วยนะครับที่โอ้โหนะครับถือได้ว่าในละแวกอำเภอไชยวานอำเภอกู่แก้วนี่ก็ท่านได้
เอาแล้วไปแล้วไปว่าเป็นยัง ถือว่าเจ้า
เมตตาและก็อนุเคราะห์นะครับ จัดการแข่งขัน
ผมล่องสองหนึ่งนัดทั้งสามหลุมเลยประมาณหลุมละ
อยู่นี่เขาว่าข่อยต่อหมดว่ากินน้ำเจ้าแต่ว่าเจ้าได้ต่อคนร้อยเดียวข่อยว่าเจ้าต่อ
ขอบคุณนะครับสำหรับทองพูนสปอร์ตนะครับที่
200ความหมายนั่น
มอบนะครับสี่มุมของเวทีมวยนะครับ
นั่นแหละ
ขอบคุณเสียตองทองพูนสปอร์ตด้วยนะครับก็ขอให้กิจการ รุ่งเรืองนะครับยิ่งขึ้นไปยกที่สองนะครับ คู่สุดท้ายในรายการของเราวันนี้
เห็นไหม
มุมแดงกิงสตาร์เพชรพญาไทมุมน้ำเงิน เพชรอุบล ส.เทียนชัย เกมเดินเร็วนะครับซ้ายดักรบกวนไว้ก่อนนะครับเพชรอุบล จังหวะของกิงตา เปิดเกมลุกไล่นะครับยกสองแล้วนะครับอาวุธต้องออกแล้ว อยู่ซ้ายสกัดไว้ก่อนนะครับเพชรอุบลแต่จังหวะขวาโอ้ พยายามวางมาจังหวะนี้คล้องรัดคล้องรัดเตะขวามาทีนึง จังหวะนี้ เข้าผิดเหลี่ยมผิดผลไม่ได้เหมือนกันนะครับสำหรับกิงสตาร์ เรียกได้ว่าศิลปะแม่ไม้มวยไทยไม่ต้องพูดถึงในจังหวะนี้กิงสตาร์พยายามบวกเหมือนกันนะครับลองคลองและจังหวะนี้ ตั้งกำแพงตั้งยกบังไว้ก่อนนะครับเพชรอุบล กิงสตาร์ยังคงเปิดเกมเดินเข้าไป วางแข้งมาจังหวะนี้ดึงหลบแล้วก็คืนลูกนี้ จังหวะของกิงสตาร์ เพชรอุบลจะตีจังหวะนี้อย่างไม่ชัดเจนมงคลสุรเสแก้ว กลับมือฝั่งโค้งจบตรงกลางเวทีกันใหม่ กิงสตาร์เปิดเกมเดินเข้าไป เพชรอุบลดักทางตั้งรับอยู่นะครับดูจังหวะนี้ ถึงแล้วขาออกมาเหมือนกันกิงสตาร์ไล่ ออกหมัดอย่างวางแข้งขวาไม่ถนัดวางซ้ายมาลูกนี้ก็วืด ยังคงเปิดเกมเดินเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง เพชรอุบลดักทางตั้งรับกิงสตาร์วางขวา ขวาเบาๆดูจังหวะนี้จะออกอะไร สายปักมายังไม่โดน พยายามฟันศอกเลยนะครับสำหรับเพชรอุบล ส.เทียนชัย
ละร้อยละร้อย
ยิงหมัดขวาตรง สายตรงอีกสักทาง สายสกัดไว้ก่อนโยกหลอกอยู่นะครับแต่กิงสตาไม่สน วางแข้งขวาเปิดทางเข้าไป กดมาที่มุมระฆังดูจังหวะออกปัดเจอซ้ายโต้ จังหวะนี้เร่งเร็วนะครับคิงสตา โยกแล้วตรงมาซ้ายวางแข้งขวาคืนมา เรียกได้ว่าทำหน้าที่ได้ดีด้วยกันทั้งสองฝั่ง
เหมือนน้ำ
พยายามเปิดเกมมาตัดขวาดึงมาแล้วจะคืน
มาเหมือนน้ำเหมือนน้ำ
ไม่ห่างนะครับเกมเรียกได้ว่าคู่ขี้สูสีนะครับแฟนหมัดมวย
อย่าไปสั่งน้องนั่นอย่า
กดดัน
ลงไหลแล้ว
พยายามที่จะ
เดิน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 ได้เขาเดินเลย
สร้างหาโอกาสด้วยกันทั้งสองฝั่ง
ทำถอยก็ไม่แย่งนี่ละ
จังหวะนี้คิงสตาโยกตัดเข้าไปโอ้หลอกซ้ายและตีขวาดูจังหวะของเพชรอุบลหลอกมาแล้วจับมาคิงสตารัดมาแล้วตีซ้ายได้มาทีนึงเพชรอุบลพยายามโต้ขวาหมดยกที่สอง
เดินเตะเลย
ผ่านสองยกไปแล้วนะครับสำหรับคู่เอกของเราในค่ำคืนนี้ ถือได้ว่า ทำหน้าที่ด้วยกัน ได้ดีด้วยกันทั้งสองฝั่งนะครับเกมเริ่มเดือดเกมเริ่มสนุกแล้วนะครับ โอ้โหนะครับขอบคุณนะครับ เอาละครับยาเกียรติตัวจะออกฤทธิ์หรือไม่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่อัดฉีดนะครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะครับให้กับนักมวยนะครับ แต่อัดฉีดไม่มีผลต่อการให้คะแนนของกรรมการนะครับ ต้องดูการออกอาวุธนะครับ ของนักมวยของเรา
ต่อร่องมึงอันนั้นบ่ได้ อยากได้อยู่
เจเพนเราใหญ่ก็มา มาครับเจเพนพอบุญยงเรียกเนี่ย
ก็มาหลาย
ยกนี้ยกที่สามเอาละครับ ความดุเดือดความเข้มข้นของคู่เอก ของเราในค่ำคืนนี้ เอาละครับฝ่ายของเพชรอุบล กิงสตาร์ไม่สนยังคงเปิดเกมเดินเข้าไป ขวาตอบล่างมาทีนึงอุบลยิงขวาตรงยังไม่ชัดเจนวางแข้งขวารบกวนแต่กิงสตาร์ ยิงหมัดขวาแล้วก็รัดล่างจังหวะนี้ตีไม่ได้กรรมการกองพลสุรสิงห์แจกกันครับกรรมการบนทีสับมือสั่งโชก ผมเปิดเกมเดินอีกครั้งนะครับคิงสตาร์ โยกมาซ้าย ดันมาจังหวะนี้แข้งขวาของเพชรอุบล รัดล่างแต่ขวามาทีนึง ตีขวามาได้อีกที เพชรอุบลพยายามโต้กรรมการมงคลดันนักมวยมากลางเวทีฝั่งโจ๊กมาสู้กันกลางเวทีดีกว่า ดูจังหวะนี้พยายามจะขโมยต่อยเหมือนกันเพชรอุบลแต่สิงตาไม่สนเดินเข้าไปและจังหวะนี้คล้องอู้เจอเพชรอุบลยิงหนักวัดลงแต่เพชรตาคล้องในและจังหวะนี้ตีขวามาได้ทีนึงเพชรอุบลโต้ขวา เพชรอุบลตีขวา สิงตาโต้โอ้ ยกนี้ยกที่สามอุณหภูมิความสนุกเข้มข้นเข้ามาแล้วนะครับแฟนหมัดมวยครับ ดูจังหวะถีบซ้ายสกัดเหมือนกันเพชรอุบลสิงห์ตาไม่สนเจอซ้ายของเพชรอุบลบวกหมัดอู้เอาละครับแลกกันแล้วคือยังไงให้อย่างนั้น รัดแล้วจะตีได้ไหมสำหรับสิงห์ตาอย่างไม่ชัดเจนกรรมการมงคลแยกตอนนี้ฝั่งชกเปิดเกมเดินเร็วนะครับสำหรับสิงห์ตาแข้งขวาของเพชรอุบลวางงานรบกวนไม่ได้ถีบซ้ายสกัดทำลายจังหวะไปก่อนเหมือนกันดูจังหวะนี้ผลักออกมาแล้ววางแข้งซ้ายดูจังหวะของสิงห์ตาเหน็บขวามาทีนึงเพชรอุบลโต้ขวาแต่จังหวะนี้สิงห์ตาพยายามเร่งขึ้นมาเหมือนกัน ทีมงานของสิงห์ตานี่สั่งเดินเร็วแต่เพชรอุบลไม่สนออกหมัด1-2รบกวนไปก่อน เพชรตาจับคืนมา รัดแล้วจะตี กรรมการมงคลยังไม่ชัดเจนมงคลแย่ สิงห์ตาเปิดเกมเดินเร็วมงคลผ่านดูสองฝั่งของ เพชรอุบลวางแข้งขวาสิงห์ตาพยายามตีโต้โอ้โห เรียกได้ว่ายังคงทำหน้าที่ได้ดีด้วยกันทั้งสองฝั่งเอาละครับเดินเร็วแล้วสิงห์ตา คล้องแล้วจะตีได้ไหมแต่เพชรอุบลพยายามคืนและจะบิดนี่เทลูกนี้เต็มเข้าขวามาบิดเท โอ้โห เรียกได้ว่าร้อนแล้วครับ แต่ไม่สนนะครับสิงห์ตาเปิดเกมเดินเร็วเข้าไป โยกและจ้วงหมัดขวาตัดลำตัวแต่ทางฝั่งเพชรอุบลพยายามดักศอกขวาและขวาพับล่างมาอีกครั้งหนึ่งสิงห์ตาเติมหมัด1-2พร้อมกันหมดยกที่สาม เรียกได้ว่าสามยกผ่านนะครับ ยังคงทำหน้าที่ได้กันได้ดีด้วยกันทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นะครับศิลปะแม่ไม้มวยไทย ขอบคุณหัวหน้าคณะนักมวยทุกๆคณะ ของแท้นะครับขึ้นไปแล้วนะครับ พระเฮงหนองกรุงศรี สนุกเลยนะคู่นี้ เป็นคู่ปิดท้ายรายการนะครับพี่น้องแฟนมวยครับ ส่งท้ายส่งแฟนมวยที่เคารพทุกคน ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านครับ ดูคิงสตาร์กับเพชรอุบล สู้กันตั้งแต่ยกแรก มาถึงยกที่สี่ครับ
ให้พอถึงจะเสียเนี่ย
มงคลสุรเสนจับให้ชกในยกที่สี่ครับ
ขังจัง
คิงสตาร์ยังเดิน หาจังหวะเข้าทำสองฝ่าย ดูอาวุธเจ็บๆหนักๆครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะคณะแก้เกมอะไรต่อไปมวยต่อไป
ไม่ยังจัง
โอ้โหมอบความสนุกให้กับพี่น้องแฟนมวยวันนี้
มาสอง
มวยแบบนี้เนี่ยไม่เอาเปรียบโปรโมเตอร์ผู้จัดไม่เอาเปรียบแฟนมวย สมศักดิ์ศรีผู้เอกอะไรกันครับ
ขึ้นได้พอกันละ ว่าเปลี่ยนแนวได้
สตาร์ยังเดิน เพชรอุบลก็หาจังหวะเหมือนกัน
เลยเป็นสิ
จังหวะใครจะดีตัวกัน
ทุ่มนะท่า
ดูไปดูไป
ทุ่มนะแก ทุ่มนะแกทุ่มนะท่า
ต้องขอบคุณหัวหน้าคณะทั้งสองฝ่ายคู่นี้
อัดเต็มที่เลยนะ ไม่ต้องกลัว เป็นยังไงไม่ต้องใจทอมาเลย
ไม่ละความพยายามทั้งสองฝ่าย
มันจะเป็นยังไงเป็นเลย
อาวุธเจ็บๆหนักๆของทั้งสองฝ่ายครับ ยังเป็นยกที่สี่อยู่ครับ
อยากได้ละไม่ต้องกลัว
อย่าด่วนสรุปอะไรก็เกิดขึ้นได้บนเวที บ้านทางกศของมวยไทยมา สู้กันลูกสู้กัน โอ้พยายามทั้งสองฝ่ายครับ สิงห์สตา เพชรอุบล
เฮ้ยเอากันแกงให้มัน
สิงห์สตานี่เกียร์ถอยถอดทิ้งแล้ว
โอ้ระวังกันดิ
เสียหลักเสียหลัก
โอ้ย
อยู่อย่างนี้เกิดมาครับนอกเป็นของใครในเป็นของใคร หมดยกที่สี่ครับผ่านสี่ยก
จ้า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 
สนุกไหมแฟนมวยครับถ้าสนุกขอเสียงปรบมือดังๆให้กับมวยคนนี้ด้วย ขอบคุณนะครับสอจิตพลในเวทีมาตรฐาน ขอบคุณพี่เสือส่องดาววันนี้ร่วมบรรยาย ขอบคุณครับ นะ รายการวันที่เท่าไหร่นะที่ประกาศไปวันที่8ไหมที่
ใจก่อนมา
คนโตวันที่8มิถุนายน นะครับรายการนี้รายการใหญ่แฟนมวยเซียนมวยเดินสายก็ ไปครับเป็นกำลังใจกับนักชกไปเป็นกำลังใจกับโปรโมเตอร์ผู้จัด มาถึงโค้งสุดท้าย ดูคิงสตาร์เพชรพญาไทยนักชกฝ่ายแดงครับเพชรอุบลสอเทียนชัยนักชกฝ่ายน้ำเงิน มาถึงโค้งสุดท้าย ยกที่ห้า จำเป็นรักความพยายามทั้งสองฝ่าย จึงสู้กันอย่างสนุก แต่คนนี้ทำให้กรรมการมงคลตัวได้ถึงเหนื่อยเลย
เป็นไหน เงินมาพี่
นี่มวยแบบนี้แหละไม่เอาเปรียบผมก็เจอผู้กัน
เจ็บ
สุดยอด ไม่เอาเปรียบแฟนมวย
ไปก็เจ็บ
เปลี่ยนมวยขาจรเยอะเลยวันนี้
เป็นไหน
แต่ละเม็ดแต่ละดอกคอยมาเลยนะ หมดยกสุดท้ายโอ้โห คุณหัวหน้าคณะทั้งสองฝ่ายครับ
เอาละทีเอาคิดเอาละ
งานลอยกระทงเจอกันอีกเนาะท่านนายกทั้งสองท่านครับขอบคุณนะครับท่านครับ ทางวัดเมืองขอนแก่นขอบคุณครับเล็กกันทละขอบคุณครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผู้ที่น้ำเงินเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป ยกสุดท้ายนะทุกคนก็เข้าไปนะครับกรรมการจับพอดีพอดี ขอบคุณทุกท่านนะครับเดินทางปลอดภัยทุกคนโชคดีมีชัยนอนหลับฝันดีนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนเป็นดีไม่แห้งเด้อ ขอบคุณครับ